สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ประเด็นหลักๆช่วงเย็นๆแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ มีอะไรมาสรุปกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ มากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับ มีการเล่นข่าวจากแดนแคนคาสเซลนะครับซึ่งเป็นกูรูของฟุตบอลอังกฤษชื่อดังนะครับนะก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแล้วกันสำหรับดันแคนคาสเซลเนี่ยนะฮะ เขามักจะเล่นข่าวของทางแมนยูด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายทีมด้วย ก็พอฟังได้นะครับแต่ว่าไม่ 100% ซึ่งมีการให้ข่าวอย่างไรกันบ้าง คาสเซลบอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเจดอนซานโชได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งข้อมูลสัญญาเนี่ยที่บรรลุกันได้ก็คือสัญญา 5 ปีด้วยกัน แล้วก็ค่าจ้างเนี่ยจะอยู่ในระดับ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จนถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ ตลอดระยะเวลาสัญญานะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นเรื่อยๆตามจำนวนนะครับปีแรกๆอาจจะแบบประมาณสัก แสนต้นๆนะครับพอไล่ลำดับไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะขึ้นเป็น 200,000 มันจะอัพขึ้นเรื่อยๆนั่นคือการเล่นข่าวจากคาเซลที่มีการเล่นข่าวกันออกมา ต้องย้ำนะครับว่ามันพอฟังได้ แต่ว่าไม่ 100% นะครับก็ไปตามดูใน Twitter ของเจ้าตัวกันได้นะครับเพราะว่าเป็นกูรูชื่อดังจริงนะครับคนนี้นะฮะก็โอเคลุ้นกันต่อไปนะครับยังไม่ 100% นะผมต้องย้ำก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ตามข่าวเจดอนซานโชมาทุกวันเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายืนยันได้ว่าแมนยูนะให้ความสนใจจริงนะครับเรื่องนี้ยืนยันได้แต่เรื่องของการตกลงเนี่ย ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ 100% จริงแล้วก็ ที่สำคัญคือมันก็ตรงกับสิ่งที่หลายๆสื่อดังๆเล่นกันออกมาก่อนหน้านั้นว่า คือนักเตะไม่ได้มีปัญหาสโมสรอาจจะตกลงกับทางซานโชได้แล้วเลยด้วยซ้ำแต่ ปัญหาก็คือค่าตัวครับ ค่าตัวของ เจดอนซานโชแมนยูยังไม่สามารถทำข้อตกลงนั้นได้กับทางดอร์ทมุนด์นะครับ ทีนี้มาอีกคนหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงเช่นเดียวกันก็คือ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าสัญญาของเจดอนซานโชเนี่ยนะครับคือ ซานโชเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหาด้วย แล้วเรื่องของการย้ายมา Manchester United เนี่ย นักเตะก็ต้องการย้ายมาร่วมทีมแมนยูด้วยอย่างที่โรมาโน่บอกไปหลายรอบแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้แมนยูต้องไปทำข้อตกลงกับทางดอร์ทมุนด์ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะนั่นคือสิ่งที่โรมาโน่ที่แบบว่ากันว่าเป็น นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงมากระดับหนึ่งเลยนะครับให้ข่าวกันออกมาว่า ไม่ได้มีปัญหาครับ แต่ว่าแมนยูไปทำข้อตกลงกับดอร์ทมุนด์ให้ได้เท่านั้นเอง ซึ่งข้อตกลงนั้นหมายถึงว่าค่าตัวครับตกลงให้ได้ครับค่าตัวเนี่ยซึ่งแมนยูเนี่ยก็คือไม่อยากจ่ายในระดับแบบ90ล้านปอนด์ up นะฮะเพราะว่าราคามันสูงไปแต่ว่าดอร์ทมุนด์ก็ ไม่ยอมอ่อนข้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามมาดูต่อไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเบนนาเซอร์นะครับตามรายงานจากสื่อที่ผมมองว่าเป็นข่าว gossip เลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสื่อทางฝั่งแอฟริกาเลยได้เลยนะฮะเขาก็บอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจอิสมาเอล เบนนาเซอร์กองกลางของทางเอซีมิลานเข้ามาเสริมกองกลางเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการร่วมแจมกับซิตี้แล้วก็เปเชนั่นเองนะครับซึ่ง เหตุผลสำคัญที่ทำไมแมนยู มีข่าวเชื่อมโยงกับทางเบนนาเซอร์เพราะว่าทางโซชาเนี่ยพยายามที่จะหาทางเลือกอื่นๆที่มีราคา drop ลงมาหน่อยนะครับอย่างเช่น ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยที่เราเล็งกันเอาไว้เนี่ยที่แมนยูเล็งกันเอาไว้เนี่ยก็จะมีพวก แจ็คเกลิสนะฮะพวกคายฮาเวิร์ดอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับซึ่งรายเหล่านั้นเนี่ยราคามันสูงทีเนี้ย สื่อแอฟริกาสื่อเนี้ยเขาก็เลยเล่นข่าวมาว่า นั้นเบนนาเซอร์ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าราคาไม่น่าจะเกิน45ล้านปอนด์ นะครับแล้วก็ฝีเท้าดีด้วยนะครับ ติดตามมาดูครับเป็นข่าว gossip กันออกมาซึ่งผมคิดว่าเป็นข่าว gossip จ๋าไปเลยข่าวนี้นะครับ อีกข่าวหนึ่งที่เป็นข่าว gossip จ๋าครับก็คืออองตวน กรีซมันน์นะครับตามรายงานที่ออกมาจากหลายๆสื่อในอังกฤษครับเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยนะครับก็มีทีท่าว่าจะปล่อยกรีซมันน์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แถมทั้งดูเหมือนว่านักเตะก็เริ่มที่จะไม่ค่อย happy กับการลงเล่นให้กับบาร์ซ่าด้วย ซึ่งมีข่าวว่านักเตะเตรียมย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงฤดูกาลหน้า อาจจะเป็นอาร์เซนอลหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมนี้ที่ให้ความสนใจอยู่ซึ่งผมมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยแมนยูให้ความสนใจจริงแต่ว่าทุกวันนี้แมนยูแทบจะไม่มีข่าวแล้วครับเพราะฉะนั้นเป็นข่าว gossip ซะมากกว่าผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นของ ทางกรีซมันน์ แต่นี้เล่นข่าวมาจากฝั่งอิตาลีนะครับเขาบอกว่าทางบาร์เซโลนาพยายามที่จะส่งอองตวนกรีซมันน์เนี่ยไปให้ยูเวนตุสนะฮะ โดยเชื่อว่า นักเตะรายเนี่ยนะครับน่าจะไปอยู่กับทางยูเวนตุสแล้วมันจะโอเคมากกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีการ ขอนักเตะอีก2รายด้วยนะฮะว่ากันว่าแบบประมาณนั้นนะครับก็คืออาจจะมีในเรื่องของการเล็งดักลาสคอสตาเอาไว้อันเดรีย ราบิโอเอาไว้นะครับเป็นการสลับดีลกันไปเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาเคยสลับดีลอาตูเมโรกับมิเรเลมเปนิสมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้จะเอาอีกรอบก็คือ กริซมันน์บวกกับ หรือว่าแลกกับดักลาสคอสตาแล้วก็อันเดรีย ราบิโอนะครับก็ติดตามมาดูครับว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับก็ ตามนั้นนะครับ เรื่องราวของอินเตอร์มิลานกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นกระแสที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยพร้อมที่จะซื้อขาดอเล็กซิสซานเชสนะครับมิดฟิลด์ของทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยืมตัวมาใช้งานในช่วงฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าจะซื้อขาดหลังจากจบฤดูกาลแล้วก็ เตรียมที่จะจ่ายเงินในราคาประมาณ20ล้านยูโรได้ประมาณนั้นนะครับหรือว่าประมาณ18ล้านปอนด์ได้ซึ่งดูแล้วแมนยูก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าปัญหาก็คือว่าอินเตอร์มิลานจะตกลงในเรื่องของค่าเหนื่อยกับซานเชสอย่างไรกันบ้างเท่านั้นเองนะครับ เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมครับตอนนี้ก็มีการการันตีจากทั้ง BBC แล้วก็ Sky Sports ครับเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยใกล้ที่จะปิดดีลจูดเบลลิงแฮมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละในราคาประมาณ21ล้านปอนด์ได้ นะฮะแล้วก็ นักเตะเนี่ยจะเซ็นสัญญา5ปีด้วยกันนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะพลาดเพราะว่าไซมอนสโตนนักข่าวแบบระดับความน่าเชื่อถือสูงมากก็การันตีกันออกมาด้วยนะครับ แมนยูก็แปลกไป chelsea ก็แปลกไปนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของทาง chelsea ครับอันนี้มีการเล่นข่าวมาจากเทเลกราฟสื่อดังครับเขาบอกว่า chelsea เนี่ยมีการยกระดับการไล่ล่าคว้าตัวคายฮาเวิร์ดนะครับกองกลางตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ราคาเนี่ยมันยังแบบสูงอยู่นะเพราะว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องการขายไม่ต่ำกว่า90ล้านปอนด์ก็อยู่ที่ chelsea นะครับว่ากล้ายื่นไหมครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เชื่อถือได้ครับในระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับเกปาครับอันนี้เป็นข่าว gossip กันนะครับฟังหูไว้หูด้วยนะครับเขาบอกว่า chelsea ยังคงพยายามพิจารณาปล่อยตัวเกปานะครับผู้รักษาประตูของทีมนะฮะให้กับสโมสรอื่นยืมตัวไปใช้งานในช่วงซีซั่นหน้า โดยมีทีมอย่างเซบีย่าที่เป็นทีมดังจากลีกสเปนเป็นตัวเต็งที่จะยืมตัวเกปา ไป เสริมเพิ่มเติมกันไปนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เป็นการปล่อยยืมตัวนะตามข่าว gossip ที่ออกกันมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่เชื่อมโยงไปที่ผู้รักษาประตูของทาง chelsea ครับก็คือ ขณะนี้ chelsea ก็ได้มีการเล็งผู้รักษาประตูสำรองกันเอาไว้ถ้าเกิดเกปาไปจริงก็มีไมค์เมยองผู้รักษาประตูของลิวส์นะครับแล้วก็มี ผู้รักษาประตูของทาง PSG ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยืมตัวกับทาง ตอนนี้ไปอยู่กับทางเรอัล มาดริดอยู่นะแบบยืมตัวนะฮะ แล้วก็ไหนจะมีดีนาซันอีกนะครับยังมีอังเดโอนาน่าของทางอาแจกอีกที่เป็นเป้าหมายของทาง chelsea ก็ติดตามมาดูครับในเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็อาจจะมีเพิ่มเติมกันก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับที่เชื่อมโยงไปที่เปาเตาเรสนะฮะอันนี้ก็เป็นการเล่นข่าวออกมาจากสื่อดังๆในอังกฤษเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ซิตี้ chelsea แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งอาร์เซนอลบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจเซนเตอร์ของบียาร์เรอัลนะฮะอย่างเปาเตาเรสนะฮะ ซึ่งถือว่า เป็นเซนเตอร์อีกหนึ่งรายที่เนื้อหอมเป็นอย่างยิ่งนะครับณเวลานี้ครับก็น่าสนใจครับว่าจะไปอยู่ทีมไหนเพราะว่าหลักๆเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงนะตอนนี้นะซิตี้ chelsea แล้วก็อาร์เซนอลน่ะข่าวเยอะสุดนะครับ แล้วก็เรื่องราวของท็อตแนม ฮอทสเปอร์กันหน่อยนะครับตามรายงานที่ออกมาเป็นข่าว gossip กันนะครับแต่ว่าผมไปเช็คดูอีกรอบหนึ่งก็มีการเล่นข่าวมาจากเทเลกราฟด้วยเพราะฉะนั้นสื่อใหญ่นะครับเขาบอกว่าท็อตแนม ฮอทสเปอร์เนี่ยไม่เอาด้วยครับในเรื่องของการแลกตัวตองกีอินโดเบเล่กับอารอนแรมซี่มิดฟิลด์ของทางยูเวนตุสนั่นเองนะครับซึ่งเหมือนกับยูเว่พยายามที่จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้ยูเว่พยายามที่จะเอานักเตะในทีมเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับหลายๆทีม กรณีเดียวกับ เปนิสกับอาตูเมโลนั่นแหละนะครับพยายามยื่นแบบนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานะโควิด -19 เล่นงานการเงินก็เลยทำให้ต้องใช้วิธีอื่นนะครับนอกเหนือจากการจ่ายเงินสดก็เอามาแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าสเปอร์ไม่เล่นด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของมาริโอบาโลเตลลี่ครับก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้บาโลเตลลี่น่าจะไปจบ อยู่ที่โบคาจูเนียร์ครับทีมจากลีกอาร์เจนตินานะฮะที่ให้ความสนใจแล้วก็ตอนนี้มิโนไดโอราก็กำลังจัดการให้อยู่นะครับ ก็ ไปหลายประเทศมากครับบาโลเตลลี่นะแล้วก็ลาซิโอครับมีข่าวว่าต้องการดึงตัวเดนิลโรสนะฮะ ไปเสริม แนวรับเพิ่มเติมนะครับซึ่งราคาค่าตัวเชื่อกันว่าน่าจะอยู่ราวๆ 5.5 ล้านยูโรได้ถือว่าไม่แพงนะครับก็ น่าจะลงเอยที่ลีกอิตาลีมากกว่านะครับเพราะว่าอยู่อังกฤษออกไปก็ ไม่ค่อยหวือหวาแล้วนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็จอห์นโอบีมิเกลนะครับตามรายงานที่ออกมานะครับเขาก็บอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยเอาจริงเอาจังนะครับนะในเรื่องของการ คว้าตัว Emerson Palmieri นะครับอ่ะเอาข่าวอินเตอร์มิลานก่อนนะครับสกายปอร์ตเหมือนกัน ลิงก์เดียวกันนะครับซึ่งอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องการคว้าตัว Emerson Palmieri ของทาง chelsea เอาจริงเอาจังแน่นะครับสกายปอร์ตรายงานมาแต่ว่ามันมีอีกกระแสหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงไปที่จอห์นวีมิเกลด้วยก็เป็นลิงก์ของสกายปอร์ตลิงก์นี้แหละนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เลื่อนดูนะครับซึ่งเขาก็บอกว่า ตอนนี้เวสต์บอมนะครับก็เป็นตัวเต็งในการสอยจอห์นโอบิมิเกลนะครับกองกลางตัวเก่าชาวไนจีเรียมาเสริมทัพแบบฟรีๆนะครับในช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้ฮะก็ติดตามมาดูครับเพราะว่า โอบิมิเกลก็เคยมีการร่วมงานกับทาง chelsea มาอย่างยาวนานนะ11 ปีเพราะฉะนั้นประสบการณ์เยอะมากนะครับโอเค ทีนี้ ประเด็นปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของทางวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็ลีดยูไนเต็ดแล้วก็รวมทั้งเซลติกด้วยต่างก็ให้ความสนใจ คาไลก้านะครับเซนเตอร์แบ็กของทางเบนฟิก้ามาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากมายนะในเรื่องของข้อตกลงค่าตัวก็ยังไม่มีการเคาะกันออกมาเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันไปก่อนคือแบบให้ความสนใจอยู่นะครับยังไม่ได้แบบ เดินหน้าเต็มกำลังขนาดนั้นนะครับ โอเคครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ